วันจันทร์ 3 มิถุนายน 2562 รวมพี่น้องปลูกป่านาปะขอ คนหนึ่งขุด คนหนึ่งปลูก ผูกใจพอ เป็นเหล่ากอกลมเกลียว สีเขียวงาม มีเด็กน้อยมาปลูกด้วยช่วยสร้างสุข มีผู้ใหญ่มาร่วมสนุกอยู่กลางสนาม มีสมณะจันทเศรษโถ เพียรพยายาม มีภาพความแจ่มจำรัดโลกพัทลุง ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วปลูกธรรมะ ศาลาเล็กแดนสมถะกลางท้องทุ่ง ชายฟังเทศปฏิเสธบุหรี่ คลี่สายรุ้ง ยังหอมฟุ้งความทรงจำทุกค่ำทุกคืน ลดเวลาอินเทอร์เน็ตบ้างเถิดนะ ลดรับเรื่องไร้สาระสุขเหลือหลาย ลดรับเรื่องการเมืองบ้างมิวางวาย ลดดื่มด่ำคำหยาบคายหมิ่นดูแคลน ลดจ้องจอโทรศัพท์ ลดสับสน ลดเป็นคนก้มหน้านานสงสารแสน ลดรับเรื่องของคนอื่นดาดดื่นดินแดน ลดปล่อยใจให้วิ่งแจ้นเหนื่อยหอบใจ ลดเวลาอินเทอร์เน็ตบ้างเถิดนะ ลดกิเลสลดเศษขยะเยอะกองใหญ่ ลดแล้วเพิ่มหัวใจพอก้าวต่อไป ลดเวลามาแบ่งให้คนใกล้เคียง คนหลงโลกโซเชียล ยากเปลี่ยนโลก เพราะจมปลักบักโกรกกับโลกเสมือน อินเทอร์เน็ตเหน็ดเหนื่อยหรือดีทุกปีเดือน จะมีแรงไปขับเคลื่อนโลกอย่างไร ใช้ชีวิตติดโซเชียล ยากเปลี่ยนโลก บัดเดี๋ยวสุข บัดเดี๋ยวโศก สับสนสงสัย คนลุ่มหลง โลกโซเชียล โลกเปลี่ยนไว ความชิงชัง ความคลั่งไคล้เกินคาดคิด คนใช้งานโลกโซเชียล เธอและฉัน พึงป้องกัน ห้ามกั้นใจ อย่าให้ติด ใช้แบบเว้นระยะห่างสร้างชีวิต เหมือนเราห่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ บริจาคที่ดินโฉนดประโยชน์นัก เพื่อปลูกป่าให้น่ารักเลี้ยงโลกล่า ธรรมชาติขาดพงพีช่วยนำพา ธรรมชาติขาดคนกล้าสร้างป่าพง บริจาคที่ดินโฉนดประโยชน์นัก ปลูกความรักช่วยชักจูงใจสูงส่ง ป่าจะอยู่อีกนานไกลยิ่งใหญ่ยืนยง ป่าแบ่งปันความมั่นคงทุกวันคืน บริจาคที่ดินโฉนดประโยชน์นัก ช่วยปลูกป่าให้น่ารักโลกเริงรื่น มอบความรักหนักแน่นบนแผ่นพื้น โลกชุ่มชื่น โลกชวนชม โลกรมณีระวังโรคชังชาติ ประเทศไทยใครว่าไม่น่ารัก ดุจมารดาอุ้มฟูมฟักลูกของแม่ ลูกเยี่ยวราดอึเหม็นใส่ ร้องไห้งอแง ประเทศไทยเหลียวแลเลี้ยงลูกเลว พวกเหมารวมกลุ่มชังชาติอุบาทแท้ มองปัญหาแบบเหวี่ยงแหลงหุบเหว พวกหมกมุ่นคนรุ่นใหม่จุดไฟเปลว เหล่าคนเลวคนจันไรเผาไทยแลนด์จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ คอลัมน์ประกายสำนึก เศรษฐกิจตกต่ำเป็นคำตอบ โลกจะลดเหนื่อยหอบทุกแห่งหน ลดเวลาหาเงินทองกองท่วมท้น ไปหาคนอยู่รอบข้างสร้างสังคม เศรษฐกิจดีทุนนิยมสังคมแย่ คนไม่แคร์คนใกล้ชิดสนิทสนม ใช้เวลาหาแต่เงินเพลินติดลม โลกร่ำรวยมิรื่นรม โลกร้อนรน เศรษฐกิจตกต่ำเป็นคำตอบ ลดการครอบครองเถิดจะเกิดผล ครอบครองมากหนักมากลำบากลำบน ขอทุกคนจงเหนื่อยหอบการครอบครอง ใครว่าคุณเป็นคนชรา ฉันว่าไม่ คุณเป็นคนนำสมัยสม่ำเสมอ คุณลดรถส่วนตน ผลเลิศเลอ รถโดยสารท่านเธอเข้าถึงธรรม เราใช้ของส่วนรวมร่วมญาติมิตร ลดส่วนตัววันละนิดจิตอิ่มหนำ รถติดหนัก รถส่วนตนเป็นคนทำ รถส่วนรวมเลิศล้ำช่วยโลกเรา ของส่วนรวมไม่ต้องแบกให้ลำบาก คนส่วนมากร่วมกันใช้ทั้งใหม่เก่า ประโยชน์สูงประหยัดสุดมนุษย์เรา ช่วยขัดเกลาตัวกูของกูกอบกู้โลกา บทกวีนี้ประพันธ์จากเรื่องเล่าของคุณเฉลิมศักดิ์แหงมงาม